เก็บจ้ะ จอยจะเก็บถั่วลันเตาจ้ะ เห็นไหม เต็มเลยจ้ะตอนนี้ เก็บไปจ้ะ เอาไปผัดใส่กุ้งใส่ไก่ กินดิบๆก็ได้จ้ะ หวาน ยอดจอยยังไม่เคยกินนะ เพื่อนๆแนะนำบอกว่า ยอดก็อร่อย จอยเสียดาย จอยอยากให้มันเลื้อยเพื่อนๆนะ อยากให้มันเลื้อย เก็บไปจ้ะ เอาไปผัด ใส่กุ้ง ใส่หมู ใส่ไก่ นี่ เก็บจ้ะ เก็บใส่ตะกงตะกร้าเนี่ยจ้ะ ตะกงตะแกรงจอยนี่ ต้องดูดีๆนะ มันชอบแอบจ้ะ ถั่วลันเตาเนี่ย มันชอบแอบจ้ะ ก็ได้ประมาณกำมือนึงจ้ะ เราจะพาไปดูไอ้นี่จ้ะเพื่อนๆ มะเขือเทศจ้ะนะ สลัดก็เริ่มงอกอีกแล้วจ้ะนะ นี่ เนี่ยมะเขือเทศกำลังออกดอกจ้ะ อันนี้กะหล่ำไอ้ดอกกะหล่ำปีนะเพื่อนๆนะ โดนหนอนกินจ้ะ นี่ผักชีลาวมาได้ไงเนี่ย เราก็ไม่มีเม็ดหว่านนะ สงสัยเม็ดมันนานแล้วอะ นี่ไงหนอนเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ นี่จะหนอน ฆ่ามันก่อน บีบมันเลย นี่จ้ะ เห็นไหมออกลูกแล้วนี่ นี่เพื่อนๆออกลูกแล้วนี่ นี่มะเขือเทศ อันนี้พันธุ์ของไทยเด้อเพื่อนๆเด้อ มะเขือเทศสีดาจ้ะพันธุ์ไทย อันนี้กะหล่ำปีห่อจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้ นี่ไงบอกแล้วว่า ต้องไม่เห็นมัน เก็บก่อนจ้ะ ดอกทิวลิปเนี่ย ดอกทิวลิปโทษทีเพื่อนๆดอกพ็อปปี้ โอ้ทิวลิปทิวลิปอยู่นี่แหละทิวลิปมาจากไหนอีกก็ไม่รู้ นี่จ้ะมันจะต้องดอกบานใหญ่นะเพื่อนๆนะดูสิ จอยอยากลุ้นมากเลยว่าสีจะสีอะไรเนาะ แล้วจอยก็จะเก็บเม็ดมันไว้ นี่จ้ะ ดีใจมะเขือเทศออกลูกละให้ยาก ยากอะแอนดี้จะได้กินละ อันนี้ของไทย ไอ้ที่เป็นดอกๆไอ้นู้นอ่ะ อันนั้นของฝรั่งจ้ะ มะเขือเทศฝรั่ง พันธุ์เล็กอะจ้ะอันนี้ของไทยนะจอยชอบปลูกของไทยเพื่อนๆ เป็นคนที่ว่าชอบปลูกของไทยๆจ้ะ ของฝรั่งก็ไม่ค่อยปลูกเท่าไหร่หรอกจะไม่ค่อยกินนะปลูกไปมันก็เปลืองพื้นที่จอยจ้ะไปมันก็เปลืองพื้นที่จอยจ้ะเพื่อนๆเนาะ เราอยู่เนี่ยเราก็โหยหาผักไทยๆจ้ะ จอยก็ถึงปลูกแต่ผักไทยไงเพื่อนๆมีผักฝรั่งบางอย่างที่เราชอบ มาปลูกผสมอยู่จ้ะนะ แต่ส่วนใหญ่จริงๆแล้วของจอยจอยชอบปลูกผักไทยๆจ้ะพวกผักคะน้า พวกผักสลัดอย่างที่เห็นจะมะเขือเทศไทยอย่างเงี้ย เพราะว่ามะเขือเทศไทยเนื้อมันจะเยอะจ้ะนะเนื้อมันจะเยอะ มันนะไอของที่เนี่ยเนื้อมันบางมีแต่น้ำไงเพื่อนๆฝั่งนั้นน่ะเดี๋ยวจอยก็เวลาว่างให้มันมีแดดแต่ตอนนี้มันแฉะ ข้างในเนี้ยจอยก็จะมา ถอนหญ้าจ้ะ ขึ้นช่ายกำลังงามจ้ะขึ้นช่ายไทยนะ แล้วก็แมงลักโหระพาก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าอยู่ข้างนอกจ้ะเพราะว่า ฝนตกหนักน้ำมันเยอะจ้ะผักมันก็รากเน่าตายเนาะ แดดบางทีก็ร้อนก็ร้อนเหลือเกินแบบข้างล่างนี่น้ำชื้นหมดเลยนะข้างล่างใต้ดินอะ แต่ทีนี้พอมันจะร้อนขึ้นมามันก็ร้อนแบบพรวดพราดอะจ้ะเพื่อนๆพอร้อนพรวดพราดขึ้นมา รากเน่าจ้ะร้อนมาก รากผักเน่า นะรากผักเน่ามันก็ตายจ้ะ นี่จ้ะ จอยก็จะหาเวลาตอนเช้าๆจ้ะก่อนไปทำงานนะตอนเช้าๆก่อนไปทำงานมาที่สวนจะมารดน้ำขุดดิน พรวนผักบ้างบางทีก็มาถอนหญ้าอย่างที่เห็นเลยจ้ะ นะแต่ช่วงเนี้ย จอยจะมีกิจกรรมกับครอบครัวจ้ะนะช่วงนี้ถ้าว่าเขาเพราะว่าเขาสามารถออกไป นอกสถานที่ได้เนาะ จอยก็จะมีกิจกรรมกับพี่แอนดี้จ้ะนะไปเดินพี่แอนดี้ไปวิ่งจอยก็ไปเดินนะไปเดิน หรือว่าย่าไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะไปเดินกันจ้ะนะ งามงามเดี๋ยวจอยพาไปดูต้นขึ้นช่ายนี่ขึ้นช่ายจ้ะนะ เดี๋ยวค่อยมาถอนตอนที่ว่าแดดดีๆมาถอนมันไม่ได้หญ้าไม่ได้ตายถอนตอนนี้แล้วกองไว้หญ้ามันไม่ตายจ้ะ นะ นี่ต้น rainbow shark จ้ะก็มีหลายสี นะหลายสีใครอยู่ใกล้ๆจะถอนให้ไปปลูกอยู่ อันนี้ผักสลัดจอยจ้ะเห็นไหม เดี๋ยวถากถางเสร็จแล้วมันก็จะดูสวยงามจ้ะนี่กุ้ยช่าย นี่จ้ะ ต้นกุ้ยช่ายเนาะ เอาไว้กินกับผัดไทยอะไรเงี้ยเพื่อนๆทำขนมกุ้ยช่ายนี่ผักสลัดจ้ะ อยู่ในดงป่าหญ้า อันไหนถอนได้ก็ถอนมันก่อนเถอะ แต่ถอนแล้วมันไม่ตายนี่แหละเพื่อนๆเอ้ย นี่จ้ะ ผักสลัด พวกสลุกอะไรก็มากินนะจ๊ะ นี่ เก็บไปจอยกินไม่ทันไงเพื่อนๆมันก็จะไปเน่าไง เนี่ยเดี๋ยวให้มันแดดดีๆก่อนจะมาถอนหญ้าจ้ะ ให้ดูสตรอเบอรี่พันธุ์ขาวจ้ะนี่ พอมันสุกมากๆมันก็จะกลายเป็น สีชมพูจ้ะสีชมพูอ่อนเนาะนี่ เราเก็บก่อน เล็บดำเห็นไหม คนทำสวนก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆเอ้ยอะไรมากมาย นี่จ้ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่จ้ะ ต้นกล้วย จอยมาตัดใบออกอยู่จ้ะ เอาพริกย้ายมาอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่พริกก็โอ้ยลูกเต็มเลยจ้ะนี่เห็นไหม ดกอยู่จ้ะ พริกหยวก ต้นเดียวจ้ะเพื่อนให้มา ย้ายมาไว้ในนี้จ้ะ มันจะได้แบบร้อนตลอด จินจุ้ยฉ่ายนี่ก็งามมากจ้ะเพื่อนๆเนี่ย จินจุ้ยฉ่าย ต้นกล้วย จอยไม่รู้เด้อว่ามันพันธุ์อะไรเพื่อนๆซื้อที่อังกฤษนี่แหละจ้ะนะ ซื้อที่อังกฤษจอยก็บอกไปหลายๆคลิปเนาะ ถ้าเห็นคลิปทำสวนจอยอะจอยบอกทุกคลิปว่าจอยไม่รู้ว่า มันมาจากประเทศอะไรเพื่อนๆ แต่จอยซื้อที่อังกฤษจ้ะ แล้วก็บอกไปหลายๆคลิปเนาะว่า ไม่เคยได้กินลูกนะเพื่อนๆ จอยไม่เคยได้กินลูกมันเพราะว่าที่อังกฤษ หน้าหนาวเยอะกว่าหน้าร้อนจ้ะนะ ส่วนใหญ่จอยจะใช้ได้ จะใช้แต่ใบเขาจ้ะนะ นี่อย่างงี้ มะระก็กำลังเลื้อยจ้ะอันนั้นก็กินจุ้ยฉ่ายจะปลูกไว้เป็นยาสมุนไพร มันไม่งามนะมันไม่งามเพื่อนๆนี่กำลังออกลูกนึงแล้วจะมะระไม่รู้มันจะได้กินไหมบางทีมันออกติดลูกอย่างนี้แล้วไม่ใช่ว่าจะได้กินนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าจะได้กินนะ บางที มันเหลืองจ้ะมันเหลืองแล้วก็ตายจ้ะร่วง ไม่ร่วงหรอกมันก็แห้งตายอยู่คาต้นนั่นแหละจ้ะ แต่ก็ปลูกไปจะได้กินก็ได้กินแต่ส่วนใหญ่ปีที่แล้วก็ติดลูกเร็วจะได้กินอยู่10 กว่าลูกมันจะนะ แตงกวาจ้ะก็คงจะได้กินอยู่จ้ะแตงกวาเนาะ คงจะได้กินอยู่จ้ะ อันนั้นก็แตงกวาฝรั่งจ้ะซื้อมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจ้ะเอามาลงนะสองต้นน่าจะ จอยจะเก็บดอกหอมจ้ะเพื่อนๆจ้ะดอกหอมก็ดอกใหญ่ใหญ่เพื่อนๆดูซะ มีไม่กี่ดอกหรอกจ้ะ เก็บไป 2-3 ดอกจอยก็เก็บ อยากกินนะ เก็บไป <laughs> เก็บไป นะเพื่อนๆเก็บไปเถอะจะบอกแล้ว นักหนานะ บอกเนาะบอกตลอดย้ำตลอด แล้วถามกันอีกไง ย้ำใหญ่เลย นี่ อันนี้หอมแดงเด้อเพื่อนๆเด้อไม่ใช่หอมหัวใหญ่นะ นี่จ้ะ นี่เห็นไหมดอก ผัดได้แล้วนั่นเนี่ย ฝั่งนี้ไม่มีจ้ะดอกมัน จะ เลื่อนไอ้นี่ก่อน ต้นไอ้นี่จ้ะ ต้นมะเขือจ้ะไอ้ต้นมะเขืออะไรอีกอะ เอามะเขือมาตรงไหนอีก ต้นไอ้นี่แตงกวา โอ้ยนะเพื่อนๆเอ้ย จอยนี่ก็ ประสาทกินละ มีมะเขือในนี้ก็บอกมะเขือไปใหญ่ นี่จ้ะ ถ้าจอยไม่เปิดอย่างเงี้ยถ้ามันร้อนมากๆเพื่อนๆ ผักมันเหลืองจ้ะมันตายนะมันร้อนจัดมันเหมือนอยู่ในห้อง ซาวน่าจ้ะนะ แต่วันเนี้ยจอยจะไอ้นี่อยู่จ้ะจะปิดอยู่เพราะว่าอากาศช่วงนี้ที่อังกฤษนะอากาศลดลงจ้ะกลางคืนก็จะเหลือประมาณ 12-13 องศาประมาณนี้จ้ะนะ กลางวันก็ประมาณ 16-17 อย่างเงี้ยจ้ะจอยก็จะ ปิดให้มันมีความอุ่นและผักจะได้เจริญเติบโตหน่อยเดี๋ยววันไหนถ้ามันเริ่มร้อนแล้วจอยก็จะ กลับมาเปิด ไว้อย่างนี้อีกเนาะ โอ้ยร้อนเพื่อนๆนั่งแค่นี้ก็ร้อนละ โอ้น่ะ โอ้ยสดชื่นทีเนี้ย นี่ ดอกมัน ขากล้องจะบอกให้ได้ มันเอ็นจ้ะ ไอ้ตรงที่ว่าใส่กล้องอ่ะ <laughs> มันไอ้นี่เพื่อนๆบอกให้ มันแตก ขากล้องใหญ่ๆของจอยเนี่ยพอวางปุ๊บมันก็ตะแคงเลย ไม่เป็นไร ทำได้ที่ทำนะเพื่อนๆนะแตงกวาบ้านเราเด้อเพื่อนๆเด้อแตงร้านจ้ะ นู่นมันมีลูกนึงเห็นไหมจอยจะเก็บไปจ้ะเดี๋ยว ไอ้นี่ เดี๋ยวตัวทาสจะกินจ้ะ นี่ แตงลูกที่สอง ลูกแรกอะ่ะ ไม่ได้เก็บให้ดูจ้ะ นะ อันนี้ลูกที่สอง มันก็กำลังติดลูกอยู่จ้ะ จอยให้มันมาทางฝั่งนี้ก่อน อันนี้ก็โหระพาจ้ะ กำลังงาม ผักสลัดเนี่ย โอ้ยเพื่อนๆดูซะ งามครับ แมงลักจ้ะ เด็ด ดอกเขาออก โอ้ยหอมมากเลยเพื่อน หอมหอม อันนี้กระชายกำลังขึ้นจ้ะ กระชายที่จอยซื้อตามร้านไทยอะจ้ะนะ เป็นหัวเป็นแง่งๆอะ แล้วก็เอาตรงที่เป็นแง่งมันอะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่เป็นรากมันที่เรากินนะ เป็นแง่งมันอะมาปลูกจ้ะ มาเพาะ นะ เนี่ยงามไหม ใส่ยำนะบรรดายำงวดนั้นที่จอยเก็บไปก็ยังไม่ได้กินเลยจ้ะเพื่อนๆ ยังไม่ได้ทำยำเลยพรุ่งนี้ก่อน นี่ก็มะเขือจ้ะ ดอกร่วงมั่งไม่ร่วงมั่งก็ปล่อยมันจ้ะ อากาศมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ มาเด็ดใบทิ้งจ้ะ ใบมันเยอะมัน ไม่อยากให้ใบไปเลี้ยง ไม่อยากให้สารอาหารไปเลี้ยงใบมันเพื่อนๆอยากให้มาให้มันติดลูกไง นี่ก็ เดี๋ยวก็ร่วง มันก็จะมี ดอกอ่อนๆนะเพื่อนไอ้ดอกอ่อนๆดอกเล็กๆก็ร่วงนะเพื่อนๆนะ ดอกใหญ่ๆอาจจะติด เนี่ยจ้ะ อันเนี้ย อันนี้อาจจะติดอยู่นี่ เห็นไหมนี่ เนาะ อาจจะติด ตัวก็ปลูกคะเคล้ากันไปกับโหระพาจ้ะ ผักสลัด ก็ถือว่าได้กินจ้ะนะ นี่ก็ผักแพรวจ้ะ เก็บไปมั่งแล้ว แล้วก็ให้มันแตกจ้ะเนี่ย ผักแพรว ข้าวตองใบบัวบก มุมเดิมๆนะเพื่อนๆโทษที นี่ใบบัวบกไทยนี่ นี่จ้ะใบบัวบกไทยบ้านเรา กินเก็บไปกินก็ได้จ้ะตอนนี้แต่จอยเก็บไปมันไม่กินมันเสียดายไงเพื่อนๆให้มันอยู่บนต้นอยู่ในกระถางอะดีละ ยามอยากจะกินจริงๆค่อยเก็บไปเนาะตะไคร้จ้ะ ตะไคร้นี่ก็ปลูกมา2-3 ปีแล้วจ้ะ นู่นน่ะ แมงลักเพื่อนๆออกดอกเห็นไหมเด็ดดอกก็ทิ้งจ้ะ เขาจะได้แตกกิ่งแตกอะไรเนาะ โอ้ยหอมเด็ดแล้วออกมาหอมมากเลยเพื่อนๆเอ้ย หอมมากๆหอม ใบแมงลักจ้ะ แตงกวา แตงร้านบ้านเราลูกแรก ลูกแรกจ้ะลูกแรก ก็เก็บได้นิดเดียวเนี่ยแหละจ้ะ มาดูสวนด้วย สะระแหน่ก็พอได้กินอยู่จ้ะ ยังพอได้กินอยู่เพื่อนๆเอ้ย นี่ ดอกอันเนี้ยจอยชอบ ไม่ได้ดอกคาราไมคาราเมยเลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้ดอกไออีกอย่างหนึ่งที่จอยเคยบอกว่ามันเป็นยาสมุนไพรจ้ะนะ แก้ไมเกรนแก้ปวดหัวจ้ะ นี่ สวย ขมมากเพื่อนๆขมจริงๆ กินฉุนยังกับเยี่ยวหนูอ่ะ เนี่ยจ้ะสวยจ้ะมันเป็นพุ่ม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 อยู่นะ ปลูกไว้มันก็ไม่เสียหายจ้ะเพื่อนๆนะมันเป็นยาสมุนไพร นะตามตำราของอังกฤษแล้วมันเป็นยาสมุนไพรจ้ะ มันมีหนังสือเกี่ยวกับไอ้ยาสมุนไพรอะนะเพื่อนๆนะ สรรพคุณของมันก็มีมากมายจ้ะนะอันนี้คือย่าบอกแล้วย่าเขาโชว์ในหนังสือจ้ะแล้วจอยไปไอ้ เขาเรียกอะไรพิพิธภัณฑ์นะจ้ะนะพิพิธภัณฑ์พวกรถแทรกเตอร์พวกสวนพวกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะพวก พืชผักอะจ้ะนะแถวย่าอยู่เนาะ เขาก็จะปลูกอันนี้ไว้แล้วเขาก็จะบอกสรรพคุณว่าแก้อะไรสมัยก่อนสมัยนานมาแล้วแหละ สมัยแบบสมัยโรมันนะจ๊ะสมัยที่ว่ายังไม่มียาแคปซูลเหมือนสมัยเนี้ย เขาก็จะไปหายาจากสมุนไพรตามพวกต้นไม้ดอกไม้อะไรประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆเหมือนบ้านเรานั่นแหละเนาะ เนี่ยจ้ะว่าหอมไหม ขิวจ้ะเพื่อนๆขิวมาก ขิวยังขิวจริงๆเดี๋ยวจอยจะเด็ดใบกินให้ดู ย่าบอกว่ากินได้เลยนะ จะขมมากขม มันคล้ายๆกลิ่น กับรสชาติ จะคล้ายๆใบสาบเสือจ้ะบ้านเรา หรือบ้านจอยเขาเรียกต้น รำล้างอะไรอย่างเงี้ยจ้ะต้นรำล้างนั่นแหละหรือว่าต้นสาบเสือ นะเนี่ย แต่ดอกมันจอยยังไม่รู้จ้ะอาจจะไปต้ม น้ำกินเนาะ นั่นแหละจ้ะ โอเคยังไงจอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเด้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะบายค่ะทุกคน